ดัง
เอาดังๆนะคุณดัง
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ๆ
ๆเอาอีกรอบหนึ่งนะโมดัง
หลับตาแล้วนะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
หลับตาด้วยนะ
<laughs>
อีกครั้งหนึ่ง
ๆอีกรอบหนึ่งลูก
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เก่งมากลูก
นะโมไต้ซือได้นะโมไต้ซือเป็นไหม
นะโมไตคือไตกุยกิ้วโกกิ้วนะโมไตเนตังโมตัสสะ
เก่งมาก
สอนได้ดีจังเลย
แล้วสวดอะไรลูกสวดอะไรสวดให้หลวงแม่ฟังสิ
พุทธังได้ไหมพุทธังสรนังคัจฉามิ
แม่สอน
ธัมมังสรนังคัจฉามิเดี๋ยวว่าตามหลวงแม่นะอ่ะพุทธัง
พนมมือด้วยลูก
พุทธังสรนังคัจฉามิ
พนมมือด้วยสิลูก
อ่ะพุทธัง
ลูกออกมาจะได้สวย
ทำขาสวยๆลูกไม่ยกขาลูก
คัจฉามิ
ไม่ถอดรองเท้า
ธัมมังสรนังคัจฉามิ สังฆังสรนังคัจฉามิ
ๆต้องยืนสวยๆลูก
ยืนดีๆค่ะน้อง
เดี๋ยวเขาเอาออกโทรทัศน์ด้วย
น้องคุณ
พุทธังใหม่ดิลูกเอาพุทธังพุท
ลูก
ธัง
สารนังคัจฉามิ
พอหลวงแม่พูดเสร็จน้องคุณก็พูดตาม
อ่ะพนมมือด้วยพนมมือด้วยอ่ะพุทธังสรนังคัจฉามิธัมมังสรนังคัจฉามิ สังฆังสรนังคัจฉามิ
แล้วกราบที่ลูกก็ให้กราบสาธุอ่า
สอนดี